โอเคนะสำหรับอัปเดตสัปดาห์นี้มีรถคันใหม่เข้ามา ซึ่งมันเป็นรถคันเก่า หมายความว่าไง มันก็คือไอ้ 10F แหละ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่น Widebody หรือว่าเวอร์ชันที่ไปแต่งเบนนี่วันเหอะ มันอัปเดตเข้ามาให้ทีหลัง รู้สึกว่ามันธรรมดามากเลยอ่ะ มันก็อารมณ์เหมือนกับไอ้ 10F ธรรมดานี่แหละ โอเคมันก็แตกต่างแบบรูปทรงรถแล้วก็ของแต่งอะไรเงี้ยมันต่างกัน แต่ว่ามันดูเหมือนเดิม แล้วก็เรื่อง performance เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำถ้าจะไปใช้ทำภารกิจอะไรเงี้ยมันอารมณ์แบบเป็นรถเอาไว้ขับหล่อๆมากกว่าที่จะเอาไปลงสนามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราชอบรูปทรงของรถจริงๆ แล้วก็อยากได้มานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมาเลยนะหรือจะไปดูรีวิวไอ้ 10F ก่อนก็ได้ที่ผมเคยทำไว้แล้วเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกัน หรือว่าถ้าใครชอบไม่ชอบไอ้รถคันนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะสำหรับผมนี่ไม่ค่อยคุ้มเลยวะสำหรับของที่น่าจะคุ้มนี่ก็น่าจะสิ่งที่ลดราคาในสัปดาห์นี้มีหลายอย่างเลยอย่างแรกคือ Arcade จะเป็นธุรกิจที่ Passive Income แบบของจริง เป็นธุรกิจแรกในเกมเลยก็ว่าได้ที่พอเราลงทุนปุ๊บ แล้วก็นอนรอกินเงินอย่างเดียว แบบเงินจะเข้ามาในตู้เซฟเรื่อยๆ เราไม่ต้องไปเติม supply ไม่ต้องไปทำส้นตีนอะไรทั้งนั้นนะ ถ้าใครสนใจไปดูรีวิวของธุรกิจ Arcade ที่ผมทำมาเลยก็ได้นะ ธุรกิจนี้มันก็คือที่ที่เอาไว้ใช้เริ่มต้นทำคาสิโน heist นั่นเอง ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ในธีมคาสิโน heist เอ้ยธีม heist อยู่ ไม่ว่าจะเป็น heist ไหนก็ตามนะ ก็ตามที่บอกเราจะมี Arcade ลดราคา แล้วก็มีของแต่ง แล้วก็จะมีคาสิโนเพนท์เฮาส์อันนี้นี่เนื่องด้วยจากในไทยมันกำลังเขาเรียกว่าอะไรแบนคาสิโนอยู่ เพราะงั้นนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำให้ซื้อไปทำไม แล้วก็จะมีเนี่ยพวกของจิปาถะส่วนพวกยานพาหนะ หรือว่ารถที่ผมแนะนำนะที่มันลดราคาก็จะมีเนี่ย PR4 เป็นรถแนวฟอร์มูล่าที่ผมชอบที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ แล้วก็รถในโชว์รูมสัปดาห์นี้นี่รู้สึกว่ามาแปลกเหมือนกัน โชว์รูมของพี่ซีเมียนเนี่ยมันเอาอิกนัทมาให้เราลองขับ แบบมันเป็นรถที่อยู่ในเว็บ Legendary Motorsport นะ แต่ว่าเขาให้มาลองขับ ก็ใครสนใจลองขับดูได้นะ หรือจะซื้ออะไรก็ได้ผมแนะนำรถแม่งดีจัดนะ ถ้าใครชอบแนว Lamborghini อะไรเงี้ยก็แปลกดี ส่วน Luxury Autos ก็จะมีเป็นเนี่ยพวกรถฟอร์มูล่าที่เราเห็นเนี่ย2คัน ส่วนอันนี้เป็นของฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขแค่เข้าเกมก็ได้เลยไปที่ตู้เสื้อผ้าของเราอยากได้จะเป็นเสื้อ เดี๋ยวจะมีเสื้อ 2 ตัวแล้วตัวหนึ่งจะเป็นไอ้ Statue of Happiness หรือว่าไอ้รูปปั้นเทพีเสรีภาพของในเวอร์ชันในเกมนี้รู้สึกว่าไอ้หน้าของเขาเนี่ยจะเป็นฮิลลารีมั้งที่เป็นนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ได้ติดตามการเมืองอเมริกาอะไรมาก แต่ว่าถ้าใครเคยเล่นภาค Liberty City เนี่ยก็น่าจะเคยเห็นกัน ซึ่งเขาแจกเนื่องด้วยไอ้เทศกาลไม่ใช่เทศกาลที่ฉลองครบรอบ 25 ปีแฟรนไชส์ GTA นะตั้งแต่ GTA ภาคแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยครบรอบ 25 ปีแล้ว ถ้าใครเกิดทันก็ถือว่าแก่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของฟรีที่ไม่ฟรี โดยมันจะเป็นไอเนี่ยชุดเกราะสีม่วงนะ ออกแนวม่วงๆ จะเป็น ลาย Diamond Casino ก็คาสิโนในเกมนั่นแหละ ซึ่งมันทำได้ไปเอามาได้ในการไปเล่น Heist Casino ผมคิดว่าน่าจะเล่นไอ้แค่ภารกิจ finale อะภารกิจสุดท้ายที่ไปปล้นเอาเงินอะไรเงี้ยให้จบก็น่าจะได้ อาจจะไม่ต้องแบบเริ่มต้นทำตั้งแต่ set up จนถึงภารกิจสุดท้ายอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าใครมีเพื่อนที่ set up ไปถึงภารกิจ finale แล้วก็ไปขอเขาไปเกาะเขาเล่นก็น่าจะได้นะ ถ้าเราเล่นจบก็จะน่าจะได้ไอชุดเกราะอันนี้สำหรับโบนัสใน Heist ที่เดือนนี้เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเดือนแห่ง Heist ก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีโบนัสใหม่ก็คือใน Heist Casino ถ้าเราซื้อ Arcade มาจะเล่น Heist Casino ได้นะ มันจะมีโบนัสบวกเงิน 50%ไม่ใช่คูณ 2 นะ ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อย ถ้าใครไม่เคยเล่น Heist Casino มาก่อนเนี่ย ผมก็แนะนำให้เล่นเล่นให้จบมันจะได้โบนัสเงินด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีโบนัสใหม่ อันนี้จะเป็น Heist ของ Lester ชื่อว่า The Human Labs Raid ก็จะเป็นไอที่มันต้องไป stealth อะไรเยอะๆ ถ้าใครเคยเล่นนะ แบบถ้าไปเล่นกับ random นี่น่ารำคาญมาก mission fail รัวๆ แต่ก็นะถ้าใครมีเพื่อนอะไรเงี้ยก็สบายนะ แล้วก็แบบเงินนี่มันก็ไม่เยอะไม่น้อยอ่ะ ถ้ามันมีโบนัสเงินคูณ2เนี่ยมันก็น่าเล่นอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราชอบเนี่ยก็โอเคเลย แต่ว่าถ้าใครไม่เคยลองก็ไปลองซะสิ ส่วนโบนัสอื่นๆ ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่ามันจิปาถะมันจุ่มจิ๋มมากเลย อย่างเช่นไอ้ set up ใน Heist Doomsday จากสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีโบนัส 50% อะไรเงี้ยเหมือนกัน ซึ่งแบบเฮ้มันไม่ได้ช่วยให้เรารวยอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็มีไอ้โบนัสเงิน 2 ล้าน อันนี้เนี่ยมันแบบมันสะทุนมากเอาจริงๆ ซึ่งเราจะได้รับเงิน 2 ล้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเงินฟรีนะ ว้าว พอได้ยินคำว่าเงินฟรีนี่ก็หูตาผึ่งอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ภารกิจที่เราต้องไปทำที่จะได้รับเงิน 2 ล้านเนี่ยก็คือต้องไปเล่นทุก Heist ในเกม รู้สึกว่าจะไปเล่นแค่โหมด finale นะ เพราะงั้นไม่ต้องเล่น set up อะไรตั้งแต่ต้นก็ได้ ก็ไปเล่น finale ให้ครบทุก Heist ในเกมตามที่เราเห็นเนี่ย มีรายชื่อประมาณเนี้ยรวมถึง Heist Cayo Perico ด้วย หมายความว่าถ้าเราเล่นเอาจริงๆนะ ถ้าเราไปเล่นใน finale อย่างเงี้ยครบทุกอันเนี่ย เงิน 2 ล้านไม่จำเป็นแล้วแค่ Heist Cayo ก็ได้เป็นล้านกว่าแล้ว ก็ไม่รู้ดิ ถ้าใครเป็นสายปั่น Heist อะไรเงี้ยก็คงจะยิ้มกันอยู่เหมือนกันแหละ แบบมันคงไม่ยากขนาดนั้น แต่สำหรับผมนี่ขี้เกียจเอาตรงๆคิดว่าถ้าเรามี Heist Cayo แล้วไปปั่น Cayo 2-3 รอบเนี่ย ก็ได้แล้วเงิน 2 ล้านโบนัสเงินคูณ 2 ต่อมาจะเป็นโหมด Open Wheel Races ที่จะเป็นโหมดแข่งที่เกี่ยวกับพวก F1 พวกรถ Formula อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีโบนัสเงินคูณ 2 นี่ผมแนะนำก็คือ Gerald's Last Play อันนี้จะเป็นแนว Jobs นะพวกแบบที่เข้าไปเล่นจบในตัวอะไรอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าแบบคนที่มีธุรกิจแล้วมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบไม่มีธุรกิจอะไรเลย แล้วก็กำลังแบบเก็บเงินปั้นตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปเล่นดู มันเล่นง่ายดี แล้วก็ได้เงินดีด้วย ถ้ามันมีโบนัสเงินคูณ2นะ ส่วนนี้จะเป็นโบนัสเงินคูณ2โหมด Adversary ที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครเล่นเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันเป็นแบบ อ่ะยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยมีใครเล่นกันอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจอยากไปลองเล่นก็ลองดูก็ได้ แต่ที่อยากให้ทุกคนลองจริงๆเลยก็คือลองกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ลองคอมเมนต์มาถ้าเกิดว่าเรามีคำถามอะไร มันจะช่วยให้ผม happy มากๆ เล่นเกมมันให้สนุกแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปปล้นรูบิโอ